มิตรแบนด์ในรอบดึกๆอ่ะ
ครับผม
แน่นอน
ไหนคนโสดอยู่ตรงไหนขอเสียงหน่อยจ้า โอ้โห นี่ต้องบอกคนโสดล้วนๆทั้งนั้นเลย
ฮะ
นะคนโสดก็ต้องแบบว่าคู่กับหนุ่มหล่อนี่อย่างนี้หล่อไหม ชอบอย่างนี้ชอบมีหล่อกว่านี้ไหมมีหล่อกว่านี้ไหม
มีสิเป็นแบบหล่อๆแบบ
หรอ
อ้ออ้อเด็กๆน่ารักน่ารัก
ขั้นเทพว่างั้น
เป็นแบบหล่อขั้นเทพ
หล่อขั้น
โอ้โ
อย่าง
เทพเลย
ห
น้องอย่างน้องน้องน้องมิวนี่เขาเรียกว่าหล่อแบบขั้นพื้นฐาน
อันนี้หล่อขั้นพื้นฐานเหรอ
อ๋อพื้นฐาน
ใช่
เหรอ
คุณเคยได้ยินคำว่าหล่อขั้นเทพไหม
เคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็น
ฮะ
บางคนนึกภาพไม่ออกหล่อขั้นเทพเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เอามาให้ดูฮะ
เรียกมาดูหน่อย
มาฮะหล่อขั้นเทพครับ
อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่นเจ็บช้ำกล้ำกืนต้องนอนสะอื้นเดียวได้ รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใคร หรอกนะ อยาก โอ้ กูจะกลับบ้านอยู่แล้วเหี้ย สิ่งที่
จะรีบไปไหนละบ้าเหรอ
รับฟังมีเพียงท่านเทวดา
จานโจหาปุ่มอยู่
อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า แต่ถ้าวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกลาให้มาจ้องตาฉันที ก็อยากจะขอ เป็นคนทักไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์คงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว่าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหมร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า นี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์คงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว่าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ
เสียงตบมือให้กับผู้ชายหล่อขั้นเทพด้วยนะขอบคุณครับ
ผมครับผมครับ
นี่เป็นไง
ครับผม
เอ้ยวันนี้พนักงานเราใครไม่ได้ไหว้ของไหว้เจ้าที่อะไรป่ะ
ไหว้ทุกวัน
ไหว้ยัง
ไหว้ทุกวัน
โอ้ยน่าจะลืมนะวันนี้
ไม่ลืมมันไม่ลืมไม่มีการลืมไหว้เจ้าที่ทุกวัน
ลืม
รู้ได้ไง
เนี่ยเจ้าที่เขาออกมาทวงแล้วเนี่ย
จะโอ้ย
ไม่ใช่ผีบ้านผีเรือนบ้านแล้วบอกคน
เออไม่
ไม่ใช่เหรอ
คน
คนละคน
คน ใช่คนละคน
นี่แต่งแต่งตัว
อันอันไม่รู้จักกันเนี่ยใครเนี่ย
ใครอ่ะ
ครับผม
ออมจักรพัฒน์
เออ เอ้ยเขามีแต่เอจักรพรรดิ
ครับผม
อันนี้คู่แข่งเอจักรพัฒน์
ใคร
ใช่
ออมจักรวรรดิ
จากเออ เอาไม่เหมือนเดิมอีกแล้วจักรพรรดิเหรอ
ครับผม
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยน
ครับ
ไอ้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าอย่างนี้เลยฮะ
ยังไงอ่ะ
ทำไมฮะ
ก่อนที่จะแต่งตัวเสร็จนะ
เออ
โอ้โห ไม่มีหมาเห่าซากตัวหนึ่ง
นั่นไง
เออ
พอแต่งตัวเสร็จปุ๊บปุ๊บเนี่ย
เป็นไง
ไอ้เหี้ยหมาเห่าตลอดทั้งทั้งซอยเลยใช่ไหม
โอ้โห
เลอ
ครับผม
มึงก็อย่าไปว่าหมาเลย
ทำไมวะ
ทำไม
สมมุติถ้ากูเป็นหมานี่กูก็ทำตัวลำบากนะเวลาเจอมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
กูไม่รู้ว่ากูจะเห่าหรือกูจะหอนดีอะดิ
เออ
มึงจะบ้าหรือเปล่าอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ
ทำไม
เมื่อกี้เนี่ยเจอเด็กวัยรุ่นสี่ห้าคน
ทำไม
เออ
เออ
ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเหมือนกัน
ทำไม
พอผมแต่งตัวเสร็จมันเห็นผมนั้นมันเรียกผมผมพ่อเลยนะ
โอ้ยพ่อรูปหล่อ
มันบอกพ่อมึงตายเหรอแต่งตัวอย่างนี้มันบอก
เออ
เอ
นี่สงสัยโต๊ะนี้หรือเปล่าเนี่ย
อ ครับผม
เออ
เออไอ้ชนชน
นั่นพี่พี่เขาคงเห็นมึงเป็นศาลพระภูมิยกมือไหว้กันใหญ่เลยนะ
ครับผม ขอบคุณ
เออคนไม่ใช่เจ้าที่
เออ
เออ
เจ้าทางบ้าเหรอ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะเดิมเดิมโอ้โห
เออศาลพระภูมิเนี่ยพี่บอกเนี่ย
ครับผม
เนี่ย เออ เป็นไง อะไรวะ
มีอีกสักแก้วไหมฮะ
เฮ้ย
นะ ติดลมซะแล้ว
ครับผม
เออมีขอเพลงมาด้วย
ครับผม
เพลงอะไรอ่ะ
ขอเพลงที่รักของปามี่นะครับ
อ่า
เออผมถามสักคำนะฮะ
ทำไมฮะ
ทำไมฮะ
เออเพลงที่พี่ขอนี่มันจะเข้ากับชุดที่ผมจะร้องให้พี่ฟังไหมเนี่ย
เออดูแล้วไม่เข้าอ่ะเออมีอีกว่ามีอีกว่าเพลงอะไรวะ
เออ มีอีกหนึ่งเพลงนะครับ
อะไรวะ
รักสนุกแต่ไม่ผูกพันนะครับผมอ่า
โอ้ยเพลงนี้ชอบเลย
ครับผม
อะไรอ่ะให้ใครอ่ะ
ให้
ให้พี่โต้งให้พี่โต้ง
ให้ใครอ๋อพี่โต้งพี่โต้ง
โอ้ยและแก้วเปียกหมดเลยไปหาแบงค์มาห่อแก้วหน่อยปะ
อ่า
เออขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหน่ารักน่ารักจริงๆเลย อะไรนะครับ อะไรนะ มามามาจูบปากทีละจูบจูบปาก
เออ ไปจูบปากน้องเขาได้ไงล่ะบ้าเหรอ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
เออขอบคุณด้วย
อะไรนะ ชูรักชูรักเอาเดี๋ยวจัดให้ครับ
เออ
ได้ครับผมได้ครับ
เพลงเพลงอะไรนะ
ผิดที่ไว้ใจชูรัก
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
ฉันเป็นแค่ชู้
ชูรักเป็นที่พักใจไม่ได้มา
รัก ใครให้ใครให้ใคร
คนละชู้เลยเฮีย
โอ้โห
อ๋อคนละ
ทำไมแก้วโล่งจังไปเอาแบงค์ร้อยมาห่อหน่อยเร็ว
เออครับผม
ไอ้เฮียเมื่อกี้กูก็พูดอย่างเงี้ยยังไม่ได้เลยเนี่ย
ครับผมว่าไงคะ
โอ๊ยทำไมสาวๆมาเยอะจังเลยอ่ะ
เป็นธรรมดาเอ้ยใครว่างๆเอามีดในครัวมากรีดหน้ากูทีได้เฮีย
เออ เออ โอ๊ยไม่ต้องกรีดเลยเฮียหน้าเละอยู่แล้ว
ครับผม อกหักจากคาเฟ่นะครับอ๋อครับผม
โอ้โห โอ้ขอเพลงแต่ละเพลง
ครับผม ครับผม
เอาเอาเอาเมื่อกี้เพลงอะไรนะเพลง ชูรักเหรอ
ผิดตั้งแต่เริ่ม
เพลงตั้งแต่เริ่ม
ชูรัก
ให้รางวัลมาปะ
ยังยังยังครับผมแต่แต่แต่
ไม่มีรางวัลเหรอ
ไม่มีไม่มี
โอ้ยไม่ต้องร้องหรอก
ก็
เออเจอ
เออ
เอออันไหนมีตังเราร้องอันนั้นดีกว่า
แล้วก็ไม่แล้วก็ไม่รู้ไปไหนไปไปไปฉี่แล้วด้วยเออ
เออครับผม เออไปฉีดแล้วด้วยครับผมไปฉีดแล้วไม่ไม่ต้องเล่นแล้วไปไปไป
นี่เราต้องต้อนรับคุณโจหมากอ่อนด้วย
เออ ครับผม
โอ้โห
creator ชื่อชื่อดัง
ใช่
นี่หลายคนบอกเอ้ยทักมาถาม
ครับผม
เอ๊ะทำไมไม่ลงไม่ไลฟ์ไม่อะไรเลย
ครับ
อ๋อช่วง
ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยบอกอ๋อโจหมากอ่อนเมากัญชาอยู่ช่วงนี้
<laughs>
มาแล้วมาแล้วกลับมาไลฟ์แล้ว
อ่า
อ่าเดี๋ยวคอยติดตามกัน YouTube เหมือนเดิม
ครับผม
ใช่หลังจากหายหน้าหายตาไปเกือบเดือนไป
ครับผม
ครับ
รับจ็อบถ่ายหนังเอ็กอยู่แถวสระบุรี
เอ้ยเขาเขารับงานแบบนั้นด้วยเหรอ
ครับผม
รับรับ
โอ้ผมถึงว่าเดี๋ยวเห็นคนปรับมิกข้างๆอ่ะ
ไอ้ไง
เป็นไง
คนนั้นใช่ไหมพระเอกหนังเอ็กซ์คนนั้นใช่ไหม
ฮะ
คนละคนแล้ว
คนละคนเหรอ
ครับผมคนละคน
อย่าไปอำเขามึงอำพวกเราอำเขาทีไรเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนผู้หญิงใหม่ตลอด
ไม่มีหรอกเขายังโสดอยู่
เอาเหรอ
วันนี้มีแต่คนโสดทั้งนั้น
จริงหรือเปล่าฮะ
เอาจริง
คนโสดอยู่ตรงไหนส่งเสียงชูมือหน่อยครับ